บัวบัวสะบัวสวยงามตามสองเดิม สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกับสาวใต้อีกแล้ววันนี้สาวใต้ หลังจากคลิปที่แล้วพาไปเที่ยวเขาแล้วนะคะ ตอนนี้สาวใต้ก็มาอยู่ในวัดนะคะ มาอยู่ในวัดอย่าคิดว่าจะห้างเขานะคะ วัดชื่อวัดเขาจังโลนค่ะ ไปค่ะเราไปนมัสการพระกันนะคะ ชีวิตติดเขาค่ะคิดถึงเขาตลอด เห็นบันไดไหมคะต้องขึ้นบันไดไปนะคะนมัสการพระนะคะ ไปจ้าขึ้นบันไดกันแล้วค่ะ บันไดมี มีไก่เงินไก่ทองเลยนะคะเขียนเด็ดท้านเลยโชคลาภมหาศาลค่ะไปห้าโชคห้าลาภกันนะคะทุกคน ไปจ้า เดินพ่อเดินเข้าป่าก็เจอกล้วยแล้วแล้วค่ะ กล้วยเทือนค่ะกล้วยเทือน ขึ้นเขาไปเก็บกล้วยเทือน เดี๋ยวไปเล่ไปเล่พระกันนะคะเล่กองหลัง จ้าเดี๋ยวไปนมัสการพระพุทธรูปกันนะคะ อาค่ะนมัสการพระเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปขึ้นอีกอีกอีกถ้ำหนึ่งนะคะ เป็นถ้ำด้านนี้เราจะไปเข้าถ้ำกันไม่รู้เข้าได้ถึงไหนกันเห็นลุงลุงป้าป้าก็บอกว่าต้องไปเข้าอีกทางหนึ่งค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าถ้ำกันนะคะ ไปค่ะไม่รู้แบบไหนกันทำกันดีกันไม่ฮ้อนมาเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันค่ะไปค่ะ เราก็ต้องไปเล่กันนะคะ ไปเล่กันนะคะทำหน้าตาเป็นมันเผือไปจ้า
โก้โก้ล่ะ เออ
โกโก้ เลสเกอร์ ชีวิตเรา สงสัยจะ เกิดเป็นลิงเป็นข้าง ไปแต่เขาแต่ เดี๋ยวคราวหลังต้องไปทะเลมั่งแล้วนะ จ้าไปไปกันเลยนะคะเดี๋ยวไปเจอกันเตทางข้าวปักถ้ำนะคะ อ่าถึงแล้วนะคะทางข้าว ทางข้าวถ้ำเขาจังโล้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เนี่ยค่ะก็มีป้ายบอก ทางก้าวโซ่อย่างล้วนข้างๆก็มี มีสระน้ำด้วยนะคะ เสียงป่าโดดตุ๊บตับตุ๊บตับ ไปค่ะเราไปเดินขึ้นกันตามกัน โอ้มีใบชะพูห้ามห้ามแล้วค่ะ ขึ้นอยู่นี่ ตรงนี้มันเป็นก็เรียกอะไรนะ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะคะ เนี่ยใบชะพูค่ะ ไปค่ะไปต่อ ยืนระวังค่ะ ไม่อาจจะผุมังแล้ว โอ้ในนี่สวนชะพูเต็มเลย เหรอ ขึ้นไปเลย ไปให้สุด
ฉันว่าไม่มีคนขึ้นแน่เลย
ก็ไม่ได้ขึ้นก็ไม่ได้เข้ามานานไงเพราะว่าช่วงโควิด
เธอจะขึ้นไหมหรอ
ลองดู นี่ทางสบายอยู่กุ้ง ป่าธรรมชาติ สูดหายใจลึกๆค่ะ มาสูดหายใจเอาโอโซนเข้าปอดกันนะคะ นี่มีผล สมุนไพรกิ้งค้า ไม่รู้อะไรกัน อันนี้ต้นจันพ้าค่ะ ไปต่อ นี่ต้นไม้ต้นใหญ่ค่ะ มาค่ะ มาถึงแล้วนะคะ หน้าตำ โอ้ย ข้างหลังนู้น อาจจะลงไปได้ ลงไปได้และลอยมีคนลงไปค่ะ สวยงาม ธรรมชาติที่สวยงามค่ะ เฮ้ย โอ้ย นู่นตรงมัน สูงลิบๆ เสียงหน่อย นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะในของจังหวัดสงขลา ตีมาก่อน สาวใต้ก็ไม่เคยมา เพิ่งจะได้มีโอกาสมานะคะ อุ้ยดูต้นไม้ไปขึ้นมาอยู่บนนู้นน่ะ ต้นไม้ขึ้นข้างในนี้ ขนาด อยู่ในถ้ำก็มีต้นไม้นะคะ ห้องโถงกว้างขวาง นี่ เป็นเหมือนปะการังเลย เหมือนปะการังเลยค่ะ สวยงามโอ้ ข้างบนนู้น เนี่ยค่ะท่านผู้ชม เป็นเหมือนปะการังค่ะ โอ้ หรือว่า มาหลายร้อยล้านปี อาจจะเป็นน้ำถึงแต่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ สวยงามมาก กลุ่มกาที่เดินขึ้นมาเหนื่อยค่ะ แต่ตรงนี้ มันเป็น หินย้อย สวยค่ะ โอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไง เนี่ยค่ะเขาเรียกธรรมชาติรังสรรค์ ถ้าไม่ออกจากบ้านมาหรอกค่ะ ไม่เห็นนะคะ เพราะฉะนั้น หลังจากสถานการณ์ดีขึ้นมากันนะคะ มาเที่ยวกัน คุณจะเห็นธรรมชาติอันสวยงาม ยินหอกยินย่อยนะ สวยๆทั้งนั้นเลย เฮ้ย ทุกคนเห็นเป็นรูปอะไรคะ คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ถ้าตายเห็นมัน ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรสักตัว กำลังนอนเอาหัวลงอ่ะ ตัวไดโนเสาร์ หรือว่า ตุ๊กแก ตัวใหญ่ๆสักตัวหนึ่ง นอนเอาหัวลงอ่ะ คนอื่นเห็นเป็นแบบไหน บอกกันมาได้นะคะ เป็นอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นจุดเช็คอิน ของหลายๆคน เขามีทำ สะพานไม้ไผ่ จ้า เช็คอินกันได้นะคะ ทุกๆคน สวยงาม ธรรมชาติสร้างสรรค์ หายใจได้เต็มปอดค่ะ โอโซน อากาศบริสุทธิ์ อากาศ ชมธรรมชาติสวยงามกันแล้ว เราก็ลงเขากันนะคะ แต่เดี๋ยวขึ้นเขาตอนนี้เราจะลงเขากันแล้วนะคะ ไปจ้า ลงเขากันนะคะอีตอนขึ้นหวาเหนื่อย อีตอนลง เหนื่อยก็ไปเลย เพราะว่ามันชัน แต่ว่า ก็ทำขั้นบันไดไว้ให้ขึ้นมาง่ายหรอกค่ะแต่ว่ามันชันนิดนึง ธรรมชาติ นู่น เวลาทำงานไม่เหนื่อย มาสูดอากาศบริสุทธิ์กันซะมั่ง ไปจ้า ไปลงเขากันนะคะเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างนะคะ อ้อม สาวใต้มาเจอ ลูกไว้ค่ะ อย่างเอียดอยู่เลย ตาใหญ่ๆเซ็ตสาวใต้ลาว เก็บกินซะเลย อันนี้ยังเล็ก เจ้ายังเล็กยังเด็กนัก กินไม่ได้ที่ โอ้ ไม่ต้องเสียดายเนาะ <laughs> ไว้ให้คนข้างหลังที่มาอุ่นหลังนะคะ ลูกกำลังละอ่อนละอ่อนเลยค่ะ ไปค่ะไปกันต่ออู้ก่อนนูกะเยอะนุค่ะ ลูกไว้ลูกไว้ ปาดติโต โอเคไปต่อ แดดลืมโลนแล้วค่ะ ไปกันต่อนะคะ คน สาวตายก็เดินมาเจอมาเดือป่าค่ะ ตอนข้าขึ้น ไม่ได้เล่เลยเลยมุงหน้าอีขึ้นไปเตะถ้ำอย่างเดียว พอตอนข้าลงค่ะ มาเจอมาเดือป่า อย่าไปกินนะคะ ไม่แน่ใจว่ากินได้ไหม เดี๋ยวจะเป็นอย่างอื่นนะคะแล่ชื่นชมไปเฉยๆนะคะ เอาจ้า ชื่นชมกันไปนะคะ คุณผู้ชมคะ กลางล่างนี่นะคะมีไส้น้ำค่ะ นู่น ไหลมาจากนู่น ลงไปเทข้างล่างนะคะ ค่ะลงไปข้างล่างนะ ไม่รู้ไปสุดถึงตรงไหน ชาวใต้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ มีเขามีน้ำ สมบูรณ์จริงๆค่ะ มีน้ำอุดมสมบูรณ์ แต่ข้างล่างโนก็เป็นยางพาราค่ะ นี่ถ้าเป็นแถวบ้านเท่าตายนะ ในลุงเคกันมั่งแหละ ดอกไม้ป่าก็สวยๆเลยนะ พี่เสื้อบินกันในวน นี่บอกถึง ธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ค่ะ พี่เสื้อพี่เสื้อ เห็นแล้วชื่นใจ คุณผู้ชมคะ ข้าตายก็ เดินขึ้นเขามา จนมาหยุดถึงเทลานเจ้าหลอดตรงนี้แหละนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็อุดมสมบูรณ์ดีค่ะ สถานการณ์ดีขึ้นอย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะนะคะ ทำเขาจังโล้นค่ะ เข้ามาตั้งในวัดนะคะ เข้าไปนมัสการพระที่ในวัด มีถ้ำเล็กๆนี่เล็กๆอยู่นะคะมีพระ ประดิษฐานอยู่นะคะ เข้าไปนมัสการพระแล้วก็ วนขึ้นมาขึ้นเขาทางนี้ได้เลยค่ะมีถ้ำข้างบนสวยๆค่ะ เป็นธรรมชาติที่รังสรรค์ถนนหนทางขึ้นไปก็บายค่ะพอเขาทำเป็นขั้นบันไดซีเมนต์แล้วค่ะ แต่ว่าน่าจะว่าอาจจะ ไม่ได้ใช้งานไม่คนไม่ได้มาเที่ยวหน้านะคะเพราะว่าติดสถานการณ์แบบนี้นะคะ เอ่อ หลังจากที่ดีขึ้นก็แวะมาเที่ยวกันได้นะคะ เขาควรจังโล้นค่ะทำทำควรจังโล้นนะคะ ค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้สาวใต้นะคะเผื่อจะได้ทีมทำคลิป ครั้งหน้าครั้งต่อไปนะคะ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปขึ้นเขาที่ไหนอีกนะคะ สงขลาบ้านเราก็มีเขาให้ขึ้นตั้งเยอะตั้งแยะนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าไม่รู้จะไปขึ้นเขาหรือลงทะเลนะคะรอดูกันนะคะ วันนี้สาวใต้ก็ ขอตัวลาไปก่อนจ้า เจอกันไหมคลิปหน้านะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์นะคะกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ค่ะ กดเละกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้สาวใต้ด้วยนะคะ ค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะทุกคน ไปจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย จ้าไปนะคะ